นะ
หน้าสิบ นี่โดนน้อยนะที่ไร้สาระมึงโดนเยอะกว่านี้อีก
เออ พี่ดอมแกพลาดด่ากูหัวชมพูเหี้ยแล้วกูหลุดขำแล้วเนี่ย ที่เหี้ยแบบคำด่าอะไรของมึงเนี่ย คือกูไม่หลุดขำกูหันหน้าไปเลยกูหันหน้าทำไม
กูติดปากแล้วกูด่าแล้วหัวชมพูเป็นเหี้ย อ่าน้องโน้ตคิดไม่มีปัญหาใช่ไหม ถ้าคิดไม่มีปัญหาก็
กูขอให้พี่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะมึงไฟดูดตายไปเลยที่กูมีปัญหา
เอาถ้าคิดไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราให้น้องฟุ๊กขอบคุณแฟนคลับ
เอางี้ฟุกไปพรกูแทน
มึงอวยพรฟุ๊กสดๆสิ
วันเกิด
โอเคขอบคุณมาก แค่นั้นแหละเขาอยากได้
กูว่านะไอ้เมื่อกี้ด่าได้ไอ้กูด่าจริงกันดีกว่า
อ้าวอวยพรเอาเลยเร็วๆ
เอาเหมือนเดิมนะ
กูว่าไม่เหมือนเดิมเพราะคนเยอะอายเขา
กูไม่อาย
ไอ้เหี้ย
สิบแปดปีแล้วนะฟุกนะ รู้จักกันมาต้องบอกว่าไม่คิดว่าจะได้รู้จักมากกว่าเด็กคนนี้ที่ถือว่าเป็นเน็ตไอดอล